<laughs>
I wanna put you in a double C.
เอ
ไม่
Take a trip overseas.
๊ะ
อืมพี่ยังชูพี่ยังชู
เอ๊ะ เอ๊ะ
อืมเออนั่นแหละ
โอ้เล็บก็ไม่ตัดด้วยยังกล้ามาถ่ายอีก
มาตัดขี้
อ๋อเอ้ยเขาเรียก
ตาบ่บึ้นเด้อ
เขาเรียกหันมองเลยไหมเขาเรียกหันมองเล็บเลยไหม
เออตัดตาบ่บึ้นเด้อตัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วเด้อ
เอ้ ย เมื่อเมื่อวานของเดือนที่แล้วอะนะ
อืม อ่ะ เมื่อวานก่อนนอน
คนที่ขี้ใครขนาดนี้ เป็นของคุณนะ ฮูฮ่าฮูฮ่าฮ่าฮ่าฮู ฮ่า
เออพี่ปาชอบนะ <laughs> โง่เป็นน่ารักหาเห็นไหม
เงี้ยเงี้ย
หาเห็นหรือยัง
ผมคุโดชินิจิครับอยากกินพิซซ่าจังหมดโปรหรือยังนะ
นี่นี่สิลงพี่ไปฟาร์มลัง
เดี๋ยวผมขอปล่อยจอยแป๊บนึง
นี่เลยไปมาดิ
ผมปล่อยจอยอยู่แป๊บนึงพอดี
ว้าย
ผมเล่นอีกเกมหนึ่งอยู่ เป็นเกมเกมไอ้
เออ
X X d e f i e อะ
หนีสไป ห่วย ระหว่างไม่ฮัดเตียกเลย
แต่ซักเลยแต่ซักเลยไอ้โน้ตมาว่างตลอดเลยเห็นปะ
เฮ้ย เออ นั่นแหละ ตุลาหลายแล้ว ขอแก้หน่อยจักเนี่ย
อืม เถ่าแก่ดิก็สิเถ่าได้ละ
อืม หน่อยแต่พี่เท้าก็หำงอกว่าฮิ
โอ้เดี๋ยวทำไมถ้าผมไม่ได้อยู่คนเดียว
ก็แม่นตัว
แหวนตัว
ได้ยินเสียงตึมตึม
ตึมตึมอ้าว
โอ้ ย ตาบ่มึนคนโอ้ยโอ้ย
ผม drop เกาะเล็กไว้ข้างหลังนะคะ
อ๋อ ขอบคุณนะแต่ทีหลัง
ไม่ต้องงั้นเหรอ
ไม่ทีหลังอันเอามาเยอะ
ตีข้างหลังครับมีเลย
ๆโอ้นั่นแหละผม
มันไปชุบละ อืมเต็มหัวเลยเต็มหัวเลย
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแต่มันแดดนั่นคือเก่า
เหลือแต่เมืองนี้ละไม่แต่คุณได้คิวก็ถือว่าเก่งแล้วแหละเดี๋ยวผมสอนนะทีหลังอะ
โอ้
สองตีเลยนะ เฮ้ยนี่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 
เออ ที่อยู่ในบ้าน
ตีหนึ่ง
ทำไมเลย
กระสุนผมหมดแล้ว
ไปปิดกล่องเจ้าเนี่ยเมียดึกถิ่มเนี่ยมันห่วง เออ ไม่หัว
อุ้ย
หัวตรงหัวมันนะ
กระสุนผมเหลือยี่สิบเอ็ดนัด
สุดเนี่ย
ยังเออ
เอ็นจีแอมมาไง
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นคนชุบใครชุบปะ
ตัวเดียวเลยเอานะ
เนี่ยถึงไม่กู เก้าประพัน
ไอ้เมืองเนี้ยมันมีทุกที่เลยแหละ
โดนมันปีนไกลแต่โดน
อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่
เดี๋ยว
สองอย่างต่ำสองตัวแล้วนะตรงติ๊กแดงอ่ะผมเห็นมันปีนขึ้นไปละ
ลงมาก่อนลงมาก่อนถึงยิงพี่ถ้าผุดกันมาเออถ้าผุดก็ยิง อืม
มันจะชาร์จเราตอนไหนก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วสินะ
เดี๋ยวขอท่านหน่อยว่าเป็น
เอ้า
โดนไม่ใช่วะ
บักโดนสไนได้บักโดนบักโดนเส้น
สองตัว
ตีใหม่มาอันอนาเตอร์มามาทางเมืองเมืองที่เป็นมอสแผ่แม่แบ้อะ เมืองนู้นอ่ะเมืองเมืองถ้ำอ่ะ อันนี้ตีใหม่
เดี๋ยว ลมหนึ่งนะที่บักโดน เอาคาดไปตรงนี้
คุณชาร์จเหรอมันมันมีมันมีตีหนึ่งก็ชาร์จนะ ลองไปดิ
นะนะ สองตัว
ตีกันอยู่นี่ แม่งจะตีไปเลย
ไปโดนเออ
ทางนี้ก็มีทางนี้ก็มี
หลังมานะ
ไปถอยไปก่อน กลับไปบ้านเขาเดี๋ยวบ่ กลับไปบ้านเขาเดี๋ยวไปบ้านเขา เออระวังศัตรูข้างหน้าโอ้ยบักคัดแตกเลยว่า
มึงต้องเปลี่ยนอาชีพแล้ว อุ้ยระเบิด
ติดไหมติดไหม
เฮ้ยมันมาชาร์จเรามาชาร์จเราอติผม
เฮ้ยน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
คุยจ่าปั๊บจ่าตัก
เออ สวยสวยสวย
เฮ้ย
โอ้โหไม่มีเกาะ
แต่แต่แต่
เอาต่อเลยครับเอ้ยมันมาใส่วะ
เขาเลือดนะ
โอเค ระวังคุณระวังเว้ยถอยมา มันไปยัง อืม ที่นี่มันจอดที่ที่มาใหม่ บ้าน บ้านน้องไม่ลาม
ฮู้ ต้องเหมือนแล้ว
We're all outside the ring and a wall of death is coming our way.
อยู่นี่แล้วนะ
Over there.
บิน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 
Grenade out.
ก็แตก
Reloading. Hmm, I I have
ยิงได้ปะวะ
เจ็ดสิบ อืมสวย
Enemy down.
เดี๋ยวทางใดละโมคู่มัน มัน อืมอ้อมไปทางฝุ่นละบางส่ง ไหม
ขอมอ้อมแล้วรอขอม
เออ มันบวก แล้วมาแตกเลย
ไม่จะสั่งจะเลยขอมอ่ะทอดข้าวมันกัดทุกคน
โอ้ กระดูด
ไปกันเลย ยิงเลยเพื่อนฉันช่วย
ช่วยโอ้คนช่วย ถอยก่อนถอยก่อน
นี่จันจัดปักหนึ่งหนึ่ง
เลือดเลย
อืมโอเค โอ้ยอย่างนี้ เขามั่นเด้
ใช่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  นอกวงอยู่นะ
เหลือแต่เศษบ่เนี่ย
ใช่แน่เลย
บอบักกะเนบักกะเนมันตา ดูดูหาศัตรูไว้นี่
หาศัตรูโอ้ย อุ๊ย
บอกคิว อืมเอาโซ่เวอร์ข้างหลัง ที่บ้านเลย
ขอบ
อืมทีเงี้ยโอ้โห
เป็นตะสั่งอย่างเลยขอบ
บักฟิวลิงซาดเลยปืนยังยิ่งมาถือคุณ อืมถือแล้ว อืมอยู่ใต้อันนี้
หึใกล้ใกล้ใกล้
นึงนึงเดี๋ยวจะผ่าน นะครับจะ
ได้เลย มีคนชุบ เฮ้ยติมอส
เออระวังนะดักติดไล่ไว้ เอา อืม
เอ้ยพูดพูดข้างหลังครับคุณ
ของผมมี
ดักไว้ดักไว้ไฟสิบไล่
ของผมมี
กำลังไปกำลังไป
โอ้ใครยิงวะ ผมถอยออกมาก่อนแล้วกัน ไม่บวกต่อ มีมีผ่าตรงเรานะอ้วน
เออ โอเคนี่นี่ตัวนึง เรื่องอะไรไปโอเค
โอ้ผมไม่ได้อีกแล้ว
เออ
อะไรวะ
ให้กูซะ
เดี๋ยวอีกาหยาดอีกา
<laughs> ติดนี่ปัดรังแค
โอ้ ย อีกาเขาแบกไงจักบอ เออ ทำไมแย่ทำไมแย่
เอ้ย
ทำไมแย่
ทำไม อ่ะอันนี้โอ้โห
เนี่ย หมดแล้วตาเหลียกไส้ฮะแตก อืม หน้าตาเหลียก
นี่ไงผมก็สามพัน damage บ่อยครั้งแล้วอ่ะ
อ่าสองสามพัน
มันบ่อยครั้งแล้วอะ
<coughs> เอาเป็นว่ากูไม่ยางเลยน้ำแล้วกัน
Let it go, make my body go. Take our bodies higher and higher.